ก็ชื่อว่าอัสสุก็เป็นน้ำตาหรือเทียนะครับ ซึ่งน้ำตาเนี่ยโดยหน้าที่ก็คือออกมาเพื่อหล่อเลี้ยงไม่ให้ลูกตามันแห้ง ผิวตาแห้งนะครับ เพราะถ้าแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสี หรือทำให้เกิดการเป็นแผลทำให้กระจกตาเป็นแผลทำให้เยื่อบุตาอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับนะนั้นน้ำตาก็จะออกมาตลอดหล่อลื่น แต่จะอยู่ในปริมาณที่ไม่เอ่อท่วมออกมานะไม่ล้นจนออกมาไหลนอง สังเกตไหมครับ ปกติเราก็น้ำตามีอยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่มีก็ผิดปกติก็คือหย่อนนะฮะ ถ้ามองถ้ามีน้อยลงไป แต่ที่มีมากขึ้นก็เรียกว่ามันกำเริบนะ แต่ถ้ามันมีลักษณะของน้ำตาที่ผิดปกติไป ก็จะเรียกว่าพิการนะครับนะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยสังเกตในบางโรคในความเจ็บป่วยได้นะ ในกรณีที่อัสสุหรือน้ำตากำเริบเนี่ยก็จะมีน้ำตาไหลมาก รู้สึกเหมือนตาแฉะอยู่ตลอดเวลา แล้วอาจจะทำให้เกิดอาการปวดเบ้าตาได้ แต่ในทางตรงข้ามกันถ้ามันหย่อนแล้วก็ตาแห้งไงครับ รู้สึกมันกระพริบตาขยับตาแล้วมัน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 ไม่ลื่นอ่ะ ปกติมันจะเรียบเราไม่รู้สึกอะไรเลยแม้กระพริบตาลืมตาเนี่ยเรารู้สึกมันลื่นราบลื่นดีนะ แต่บางคนอายุฝืดๆเวลาจะหลับจะลืมตามันฝืดๆนะเขาใช้คำว่าตาฝืดนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะกำเริบหรือหย่อนเนี่ยมันก็จะกระทบทำให้มีอาการปวดบริเวณลูกตาหรือบริเวณเบ้าตาได้เช่นกัน แต่ถ้ามันเกิดการผิดปกติจนพิการเนี่ยอาจจะทำให้เกิดตาผิดปกติ เช่นตาเป็นฝ้า ตาแฉะ มีขี้ตา ตาเป็นต้อนะมีขี้ตาเป็นหนอง เป็นขุ่นข้นเขียวเหลืองก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะทำให้พอตามันแห้งหรือตามันน้ำตามันทำหน้าที่ได้ผิดปกติไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าตาเป็นเกล็ดกระดี่นะเกิดความผิดปกติไปได้อ่ะอันนี้ก็เป็นความผิดปกติของธาตุน้ำตัวที่หกนะครับที่ชื่อว่าอัสสุหรือน้ำตาครับ